นี่เรียบร้อยยิงได้หนึ่งครับ อ้อแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่เรียกว่าดังระดับโลกทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว แต่ว่าราคาเนี่ยก็ขายถูกกว่า มันเป็นแบรนด์คนไทยเขาก็ขายให้คนไทยถูกนะครับผมตัวนี้อันนี้ขอพูดแบบตรงๆนะขอรีวิวแบบตรงๆ ใช้สวิตช์ของทาง Kailh จี เอ็ม แปดจุดศูนย์ นะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์ สามสามเจ็ดศูนย์ ซึ่งเป็นตัวท็อปของเซ็นเซอร์ wireless เลยก็ว่าได้นะครับผมในยุคนี้ตัวเปลือก cover ตัวนี้นะครับจริงๆมันสามารถถอดเปลี่ยนได้ เขาจะมีฝา cover ครับนี่อ่ะใส่สีชมพูเข้าไปเฟบ ทำเป็นเมาส์ two-tone ก็ได้นะครับ ชมพูขาวนะ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเมาส์แบรนด์ LOGA นะครับ ผมบอกได้เลยว่าแบรนด์นี้คือแบรนด์คนไทยนะครับ และก็เขาทำเมาส์ที่เรียกว่าสเปค high-end ระดับโลกยังไงนะครับ อย่างแรกผมขอพูดแบบจุดเด่นหลักๆของเมาส์ก่อนเลยเนาะตัวเมาส์เนี่ยจริงๆ ความเทพของเขาเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง ส่วนด้วยกันก็คือสวิตช์ และก็ในส่วนของตัวเซนเซอร์นะครับหลักๆเลย สอง ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นความสำคัญของสำหรับตัวเมาส์นะครับตัวสวิตช์ของเมาส์ LOGA นะครับเขาจะใช้สวิตช์ของทาง Kailh ในรหัส จี เอ็ม แปดจุดศูนย์ นะครับเป็นสวิตช์ที่เรียกได้ว่าเมาส์แบรนด์ดังๆเนี่ยก็ได้เลือกใช้งานกันเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวเซนเซอร์นะครับเขาจะใช้เป็นของตัว PixArt ในรหัส สามสามเจ็ดศูนย์ ซึ่งเป็นแบรนด์ระดับ High-end ที่แบรนด์เมาส์ Gaming เนี่ยระดับโลกได้เลือกใช้งานอยู่ก็แน่นอนถ้าสมมติแบรนด์เมาส์ระดับโลกได้เลือกใช้งานเนี่ยก็ไม่น่าจะต้องผิดหวังอะไรนะครับ สเปคนี่เรียกว่าเทพมาก โดยตัวเมาส์นะครับผมจะได้รับมา สอง รุ่นด้วยกันนะครับ จะเป็นตัว Kirin Pro Wireless อาร์ ทู นะครับ ตัวสีขาวตัวนี้นี่บอกได้เลย ขอขอบคุณทาง LOGA ก่อนเลยนะครับ มีการสกรีนโลโก้ ExtremeIT ให้ตัวเดียวในโลกนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นครับ จะเป็นตัว Garuda Pro Wireless นะครับผม ซึ่งทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ยสเปคเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ จะแตกต่างในเรื่องของรูปทรงดีไซน์ในการจับนะครับ แล้วก็ตัวสเปคของตัวแบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าตัวสวิตช์แล้วก็ตัวเซนเซอร์ทั้ง สอง รุ่นนี้จะใช้ตัวเดียวกันนะครับผม แล้วก็ผลิตจากโรงงานแบรนด์ดังระดับโลกครับก็ตัวแรกนะครับผมขอ unbox ตัว Kirin Pro Wireless อาร์ ทู ตัวนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับตัวเมาส์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเมาส์ไร้สายความถี่เนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเขาบอกว่าใช้งานได้ที่ แปดสิบห้า ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับถือว่านานมากๆนะครับแกะกล่องออกมาดูครับเฟียบอ่าจริงๆเมื่อกี้ก็แกะกล่องมาแล้วแหละตัวเมาส์ถ้าเรามองผ่านๆตาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคล้ายกับตัวของทาง Zowie เอส ทู นะครับตัวนี้ก็มีน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด กรัมนะครับแล้วก็ใช้สวิตช์ของทาง Kailh จี เอ็ม แปดจุดศูนย์ นะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์ สามสามเจ็ดศูนย์ ซึ่งเป็นตัวท็อปของเซ็นเซอร์ wireless เลยก็ว่าได้นะครับผมในยุคนี้โดยเมาส์ตัวนี้นะครับเขาจะเรียกว่าออกแบบดีไซน์สำหรับคนที่มือเล็กนะครับใครที่เรียกว่ามีมือขนาดเล็กกับกลางเนี่ยตัว Kirin ตัวนี้เนี่ยน่าจะถูกใจที่สุดครับแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับเรื่องของดีไซน์โมเดลอะไรต่างๆเนี่ยเขาได้รับการออกแบบที่ถูกต้องนะครับเขาได้ลิขสิทธิ์จากทาง Pon Edge นะครับก็เป็นแบรนด์ดังจากทางอเมริกาเลยเอามาแบบถูกต้องเลยสเปคเหมือนกันเป๊ะๆคล้ายๆกับตัวรุ่น Sim วัน Gen ทู เลยนะครับแต่ว่าตัวแบรนด์นั้นเนี่ยเขาจะขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ดอลลาร์หรือประมาณ สามพันสี่ร้อย บาท แต่ว่าทาง LOGA นะครับนำมาขายเพียงแค่ สอง พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับตัวนี้อันนี้ขอพูดแบบตรงๆเลยนะขอรีวิวแบบตรงๆเลยแล้วก็ในกล่องเขาจะมีสายครับนี่ก็เป็นสายที่สามารถชาร์จเมาส์ตัวนี้ได้เป็น Type C เนาะเป็นสายแบบเบามากๆถ้าแบตหมดเสียบสายเล่นต่อได้เลยเนาะแล้วก็ภายในกล่องเขาก็จะมีพวกตัวหัวแปลงครับที่เอาไว้ต่อนะครับแล้วก็จะมีตัวแผ่น feet เมาส์ที่เป็นสำรองมาให้อีกหนึ่งชุดนะครับแล้วก็ในกล่องครับเขาจะมีตัว cover ที่เอาไว้เปลี่ยนนะครับจากแบบทึบๆมาเป็นแบบรูทำให้น้ำหนักเมาส์เนี่ยเบาได้ลงนะครับก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองทดลองใช้งานเมาส์ตัวนี้ไปลองเล่นกันดูเลยครับไป ก่อนที่จะไปลองเล่นเกมเนี่ยมาดูซอฟต์แวร์ก่อนละกันสำหรับตัว Kirin Pro ตัวนี้ก็จะสามารถ setting profile ได้ถึงสี่โปรไฟล์นะครับแล้วก็ปุ่มแต่ละปุ่มเนี่ยเราสามารถเซตได้แบบอิสระเลยว่าเราต้องการให้มันเป็นการใช้งานอะไรเช่นปุ่มสี่ปุ่มห้าเงี้ยเราก็เซตตามของเราได้นะครับปุ่มหกอันนี้ค่า default เป็นแบบ loop เซตตัว millisec ได้นะครับแล้วก็ปรับตัว ดี พี ไอ เนี่ยเราก็กดที่ตัวกลางเมาส์นะครับปุ่มเนี่ยก็จะเป็นการขยับปรับได้นะครับแล้วก็เราต้องการให้โปรไฟล์เท่าไหร่อะไรต่างๆเซตได้หมดเลยแล้วก็ตัว ยู เอส บี rate ตัวนี้นะครับสามารถเซตได้นะครับ พัน เฮิร์ตซ์ สองร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับปรับ scroll ให้มัน sensitive เมาส์เร็วขนาดไหนนะครับตั้ง macro ปรับไฟ อาร์ จี บี ก็สามารถปรับได้ทั้งหมดเลยขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไป test เจ้า Kirin Pro กันเลยครับก็เมาส์ตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนที่มือไซส์เล็กขนาดกลางนะครับผมถามว่าผมจับได้ไหมอันนี้ก็พูดตรงๆว่าจับแล้วก็รู้สึกหลวมๆมือนิดนึงครับเนื่องจากว่าผมเป็นคนมือใหญ่ใช่ไหมเมาส์ตัวนี้มือเล็กอ่าเรื่องของการตอบสนอง response เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีครับตอบสนองได้ค่อนข้างแม่นตัวเมาส์ไร้สายก็ พูดกันตรงๆอ่ะมันไม่มีอาการ delay หรอกเล่นพวกนี้นะครับเนี่ยเห็นนะยิงโดนเก็บสองตัว เก็บตัวที่สาม อ่าเก็บได้สามตัวนะครับก็ one shot kill shot เนี่ยยิงปุ๊บเล่นไปพูดไปอันนี้คือผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีครับสำหรับ Kirin Pro ตัวนี้เซ็นเซอร์เทพมากเพราะว่าอันนี้วางบนโต๊ะอย่างที่ผมบอกไปเนาะอ่าไปลองอีกมุมหนึ่งครับปึ๊บปึ๊บ เนี่ยเก็บได้อีกหนึ่งครับเดี๋ยวลองออกมาอีกสักหนึ่งตัวครับลองดูว่า เรื่องของการ response ไวขนาดไหนครับ เห็นนะครับ เก็บได้หมดเลยคือถ้าเห็นปุ๊บคลิกยิงก็โดนครับ มาต่อกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นตัว Garuda Pro Wireless นะครับผมต้องบอกก่อนว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยมันมีรูปร่างที่เรียกว่าค่อนข้างคล้ายกับตัว G Pro Wireless นะครับนี่แกะกล่องออกมาให้ดูครับก็จริงๆตัวเมาส์เขาจะไม่มีสกรีนนะครับแต่ว่าอันนี้เขาสกรีนให้ผมเป็นพิเศษเนาะก็ตัวเมาส์ครับทรงคล้าย G Pro Wireless เลยน้ำหนักอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงมากๆนะครับฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยจะคล้ายกับตัว Kirin นะครับแต่ว่าน้ำหนักตัวนี้จะเบากว่าเพียงแค่หกสิบห้ากรัมเท่านั้นแต่พอน้ำหนักมันเบาเนี่ยมันก็ต้องมีสเปคที่โดนลดทอนนั่นก็คือตัวแบตเตอรี่ครับตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับก็จะโดนลดทอนใช้งานได้ประมาณ สี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมก็ ต้องปิดไฟด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะว่าการที่เขาจะลดน้ำหนักตัวเมาส์ลงไปเนี่ยเขาก็ต้องตัดให้ส่วนที่มันหนักออกนะครับ ก็เป็นตัวแบตเตอรี่นั่นเอง แต่ถามว่า สี่สิบสี่ ชั่วโมงใช้งานได้นานขนาดไหน เล่นจริงๆก็เป็นอาทิตย์เหมือนกันนะ กว่าจะหมด นอกจากคุณจะนั่งหน้าจอคอมทั้งวันทั้งคืนนะนะ ก็ สามสี่ วันนะครับ แต่ผมลองใช้งานก็ได้เป็นอาทิตย์อ่ะ คือผมก็ไม่ได้ใช้งานคอมทั้งวันก็ สามสี่ ชั่วโมงอะไรแค่นี้เนาะ ได้เป็นอาทิตย์แบบสบายๆ โดยตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนที่มีมือไซส์ขนาดกลางค่อนไปทางใหญ่นะครับ ก็เรียกว่าเข้ามือกับผมมากกว่าเนาะ แล้วก็ตัวเปลือก cover ตัวนี้นะครับ มันสามารถถอดเปลี่ยนได้ ได้ตั้งแต่ตัว Kirin แล้ว ถ้าอยากจะให้น้ำหนักเบาที่สุดตามสเปคเนี่ยต้องถอดตัวนี้ออกมานะครับ พอถอดปุ๊บ เราจะเจอข้างในครับ จะมีรูปตราสัญลักษณ์นะครับผม แล้วก็เขาจะมีภายในกล่องแถมมาให้ ที่เป็นแบบรูๆนะครับ เราสามารถใส่เข้าไปได้เลย ฟ้าบ นี่เมาส์น้ำหนักก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณ หกสิบห้ากรัมเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะเห็นแสงไฟ อาร์ จี บี ส่องสว่างด้วย ซึ่งก็ให้ความสวยงามมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงปุ่มตรงกลางตัวนี้นะครับ จะมีปุ่มเซตปรับ ดี พี ไอ ได้ โดยเขาก็จะมีตัวซอฟต์แวร์นะครับ เหมือนกับตัวรุ่น Kirin ที่ผมรีวิวไปให้ดูเมื่อกี้เนาะ โดยเมาส์ตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ต้องพูดตามตรงพอดีไซน์อะไรต่างๆ มันคล้ายๆกับตัว G Pro Super Light ใช่ไหมโอ้โหแต่ราคาถูกอะเป็นพันกว่าบาทเลยนะครับ ถือว่าแจ่มมาก เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวไปลองทดสอบใช้งานแล้วลองเล่นกันดูไป อ่ะก่อนที่ไปลอง test เมาส์นะครับผมก็ให้มาลองดูซอฟต์แวร์ก่อนละกันตัว Garuda ก็จะมีซอฟต์แวร์แยกของเขาเลยนะครับ ก็แบตเตอรี่ตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีการ setting ปุ่มตั้งค่านะครับ ปุ่มซ้ายปุ่มขวาคลิกเราจะสามารถเซตแยกได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เซตในตัวของ millisec ตัวนี้ในการหน่วงก็สามารถเซตได้ว่าต้องการให้มันตอบสนองเร็วขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็เซตไว้เลย หนึ่ง millisec ศูนย์ millisec แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ดี พี ไอ setting ครับ อย่างที่บอกไปเมาส์ตัวนี้เขาจะมีปุ่มใช่ไหมก็กดที่ตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนค่านะครับ เราจะเห็นว่าเนี่ย ดี พี ไอ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันก็จะเปลี่ยนตามแสงไฟ อาร์ จี บี ที่ตัวเมาส์นะครับ เราก็สามารถปรับ setting ได้โดยการกดที่ตัวเมาส์นะครับ หรือว่าปรับ F ฟง Effect สามารถเซตได้ ปรับตัว ยู เอส บี ตัว Rate นะครับ สามารถทำได้หมดเลย หรือว่าตัวค่า แอล โอ ดี ต่างๆ เนี่ยเซตได้ทั้งหมดสำหรับตัวเมาส์ตัวนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นฟังก์ชันพื้นฐานสำหรับตัว Mouse Pro เซต macro ได้ เซตตั้งค่าไฟ อาร์ จี บี ได้ เดี๋ยวไปลองใช้งานกันดีกว่า อ่ะก็อันนี้ผมจะมาลองเมาส์ตัวไซส์ใหญ่ที่ถนัดกับคนมือไซส์กลางไซส์ใหญ่นะครับ ซึ่งผมลองเล่นไปสักพักหนึ่งแล้ว เรียกว่าตัวนี้เข้ามือกับผมที่สุดเลยนะครับ ด้วยน้ำหนักที่เบาแล้วก็สิ่งที่ผมชอบคือแผ่น feet เมาส์ตัวนี้ครับ มันเป็นแผ่นที่ใหญ่มาก และคือเซ็นเซอร์เขาเทพจริงครับ ตัวนี้ก็คือผมลองใช้งานกับโต๊ะเลยไม่มีแผ่นรองเมาส์นะครับ เซ็นเซอร์ยังคงแม่นอยู่ ซึ่งถ้าสมมติใครต้องการแบบว่าให้มันตอบโจทย์ดีที่สุดก็อาจจะต้องใช้แผ่นรองเมาส์แต่อันนี้ คือผมลองแล้วคือแค่เนี้ย ลื่นแล้วก็ลากได้ไวมากนะครับ แล้วก็เมาส์ตัวนี้เหมาะสำหรับคนมือใหญ่จริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบไปไล่ยิงคนอื่นให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ไม่ได้เล่นนานมากๆแล้ว อึ๊ส ไปครับ นี่เรียบร้อยยิงได้หนึ่งครับ อ๋อ เก็บไปอีกหนึ่งครับ เก็บตัวที่สองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแม่นแล้วก็ไวมากนะครับ เรื่องของการตอบสนอง response แบบไร้สายอ่ะ อันนี้ผมพูดตรงๆแล้วว่าไม่ต้องกลัวเลยใครจะเล่นเกมด้วยเมาส์ไร้สายแล้วเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส คือกดปุ๊บถ้าคุณเล็งโดนยังไงก็ยิงโดนครับเนี่ยเห็นนะกระโดดมากดยิงกระโดดมากดยิงคือจบเลยนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความแม่นแล้วก็ฝีมือของคุณแล้วนะครับ อย่างเกม Point Blank เนี่ยผมเคยเล่นมานานมากๆแล้วไม่ได้เล่นนาน ถามว่าถ้ายังแม่นอยู่เหมือนเดิมเล็งอย่างเงี้ยเขาออกมากดยังไงก็โดนไม่มีความหน่วงนะครับ ก็คือลืมเรื่องของการ delay ของเมาส์ไร้สายไปได้เลยนะครับสำหรับตัว Garuda Pro ตัวนี้ถือว่าแจ่มมากครับ อ่ะก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับเมื่อกี้ผมได้ไปทดลองตัว Garuda เรียบร้อยแล้วนะก็ตอนนี้เท่ากับผมได้ลองเล่นทั้งตัว Kirin นะครับแล้วก็ตัว Garuda ก็ต้องบอกตามตรงว่าตัว Garuda เข้ามือกับตัวผมมากที่สุดนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเมาส์ทรงที่ขนาดใหญ่จะเห็นว่าเนี่ยพอผมจับเข้าไปปุ๊บมันจะอยู่ที่ประมาณตรงนี้ก็เรียกว่าเกือบๆเต็มมือนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว Kirin เนี่ยก็จะมีพื้นที่ว่างที่ค่อนข้างเยอะมากกว่า ก็ขึ้นอยู่กับมือเลยครับถ้าใครมือเล็กซื้อตัว Kirin ครับแต่ถ้าใครมือใหญ่นะครับก็ซื้อตัว Garuda ตัวนี้นะครับผมก็ต้องบอกก่อนตรงๆนะครับใครที่แบบว่าไม่มั่นใจของแบรนด์ Loga นะครับจริงๆเนี่ยเขามีวางขายในไทยเนี่ยนานพอสมควรแล้วนะแล้วก็เขาใช้โรงงานเดียวกับเมาส์พวกดังระดับโลกนะครับในฝั่งอเมริกาไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Xtrfy Pulsar หรือว่า Pwnage ครับแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่เรียกว่าดังระดับโลกทุกคนน่าจะรู้จักกันดีแล้ว แต่ว่าราคาเนี่ยก็ขายถูกกว่า เนื่องจากว่ามันเป็นแบรนด์คนไทยเขาก็ขายให้คนไทยถูกนะครับผมส่วนใครที่คิดว่าเฮ้ยยังมีความกังวลแบรนด์คนไทยมันจะดีจริงเหรอโอ้ผมพูดเลยว่าทางแบรนด์ Loga นะครับเขาให้การรับประกันถึง สอง ปี ถ้าสมมุติมีปัญหาเสียอะไรต่างๆเนี่ยสามารถแจ้งเคลมผ่านทาง Facebook Inbox ได้เลยนะครับผมแล้วก็พิเศษนิดนึง จริงๆแบรนด์ Loga เนี่ยทั้ง สอง ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Kirin หรือ Garuda เนี่ยเขาจะมีฝา cover ครับนี่ จะมีขา cover หลายสีนะครับจริงๆเขาจะมีสีชมพูครับสีเขียวมิ้นท์ครับแล้วก็สีฟ้าครับแล้วก็มีสีเหลืองอีกหนึ่งสี อันนี้เขาไม่ได้ส่งมานะครับก็มีทั้งหมดสีสีให้เราเลือกเปลี่ยนนะครับใครที่แบบว่าซื้อมาแล้วโอ้โหดูไม่สวยเบื่อแล้วอยากจะแปลงเมาส์นะครับให้เป็นสีชมพูครับนี่ดำชมพูก็สามารถแปลงได้อ๋อมันของสำหรับ Kirin จำผิดอ่ะใส่สีชมพูก็ไปเฟบ ทำเป็นเมาส์ two-tone ก็ได้นะครับชมพูขาวนะหรือว่าคุณจะสั่งหลายสีมาเปลี่ยนนะครับคุณก็สามารถแกะตัวสวิตช์ตัวนี้ถอดเปลี่ยนได้นะครับนี่ก็ถอดออกมาครับเปลี่ยนแฟบผมก็อาจจะแต่งนะครับให้มันเป็นสีเขียวมิ้นท์นี่ครับใส่สีเขียวมิ้นท์แล้วก็ทำเป็นสีชมพูนะครับก็ดูสวยงามดีดูแปลกตาดีนะครับทำให้เรียกว่าสามารถเลือกได้หลายสไตล์มากๆและสุดท้ายนี้ครับใครที่ดูรีวิวผมจนจบนะครับผมมีโค้ดส่วนลดพิเศษให้สำหรับใครที่สนใจเมาส์แบรนด์ Loga นะครับแบรนด์คนไทยเนาะก็ไปเข้าไปที่เว็บไซต์ Loga World นะครับแล้วก็ตอนสั่งซื้อเนี่ยมันจะมีช่องส่วนลดนะครับให้กรอกโค้ดส่วนลดว่า ExtremeIT นะครับจะได้ส่วนลด หนึ่งร้อย บาททันทีนะครับและถ้าใครใช้โค้ดส่วนลดตัวนี้เนี่ยสามารถส่งฟรีให้เลยถึงบ้านนะครับก็ลองดูครับสินค้าคนไทยอุดหนุนคนไทยแล้วผมบอกได้เลยว่า แบรนด์นี้สเปคเดียวกับแบรนด์เมาส์ระดับโลก แต่ราคาถูกกว่าดีไซน์โคตรดี ผมลองใช้งานแล้ว เจ๋งมากคือแผ่นฟีดใหญ่ ขยับและลื่นโคตรๆครับ แนะนำเลย